หรือว่าอาจจะมีตอนพิเศษอะไรให้แฟนคลับไหม
อ่าตอนพิเศษไม่แน่ไม่แน่นะ
เออ
ให้ความหวังแล้วนะ
ยัง
เออพี่การ
<laughs> พูดเฉยๆว่าไม่แน่
เออที่จริงใจเราเป็นไงพอมันประสบความสำเร็จขนาดนี้หนึ่งร้อยล้านวิวใน
ครับ
ของ Not Me ครับอืม
ดีใจนะเราก็รู้สึกว่าแบบว่าอืมไม่ไม่คิดอะเพราะกันรู้สึกว่า Not Me เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันใหม่แล้วก็คนแบบว่าไม่รู้ว่าจะชอบแบบ
อืม
feel นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอมันเห็นยอดวิวมันบอกแล้วว่าแบบว่าคนแบบว่าดูเยอะอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆครับ
อืม จบจากเรื่องนี้พี่การเรามีต่ออยู่ไหมครับ
ตอนนี้ก็มีครับ ตอนนี้เปิดกล้องอยู่คู่แท้แม่ไม่เลิฟครับ ตอนนี้ถ่ายอยู่ครับ แล้วก็น่าจะประมาณปลายปีก็น่าจะมีอีกเรื่องหนึ่งครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็คือแบบจะได้เห็นกันเยอะๆแน่นๆเลยผลงานการแสดง
ก็ปีนี้จริงๆมีสะมีซีรีส์สองหนังหนึ่งใช่ครับ
โอ้ อืมแล้วก็มาทำธุรกิจอีก
ทำธุรกิจครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นความชอบเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ช่วงโควิดเราชอบไปแบบคาเฟ่ไงชอบไปถ่ายรูปชอบหาที่ถ่ายรูปตอนนี้เราก็มีที่เป็นแบบของตัวเองอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม อืม เมนูเมนูหลายคนบอกว่าเออจะทำแล้วเนี่ยปาปีจะมาไหมจะได้เออจะได้แบบ
ปะปีจะมาไหมครับมาเดี๋ยวเขาก็มาครับปะปีจะมา
อ๋อ วันนี้เลยไหมพี่การ
วันนี้มาไหมครับ
วันนี้ไหมเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหมแบบปี
พี่กวางปะปีมาปะวันเนี้ย มาครับ
อ๋อ
มา เขาบอกว่าเขาจะมาแต่ว่ายังไม่เห็น
เขาบอกว่า เออแต่เราก็แบบเออตั้งหน้าตั้งตารอไหมครับ
อ่า ก็อยู่ที่นี่ทั้งวันครับ รอได้รอได้
อ๋อ เออเอาก็คือเดี๋ยวเมนูเมนูจะมีไหมพี่ทรงพิเศษเพื่อจะให้เสิร์ฟ
ครับ เมนูพิเศษทางร้านเหรอ
เออของเสิร์ฟให้กับปาปี
อ๋อให้ปะปีเดี๋ยวทำให้เองเลย
เออเป็นอะไรพี่กัน
แต่ เป็นน้ำโซดาปะ ไม่ก็เมนูพิเศษก็เออเดี๋ยวลองทำให้ดูครับ
เออต้องเพิ่มความวงความหวานอะไรเป็นพิเศษให้ไหม
ปะปีไม่ชอบกินหวานนะเดใช่
อ๋อต้องกลมกล่อม
ใช่
เออ
<laughs> ชอบมาก
เข้าปากมากเออ
โอเค ครับ
อ่ะมาถึง LOL หน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
เลือกเพลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใช่
อ๋อเรียกเสร็จแล้ว
แล้วก็น่าจะซ้อมเร็วๆนี้แล้วใช่ครับ
อืมเป็นยังไงความพิเศษของเราของพี่คริสสิงอะไรเขาก็เลือกเสร็จหมดแล้วเหมือนกัน
ของกันสนุกมาก
หรอ การขิงเหรอ
<laughs>
การจะขิงเขาเหรอ
สนุกมากจริงๆ เพราะตอนแรกอ่ะกันเลือกไว้แบบโอ้โหเพลงแต่เพลงนี้ว่าตอนหลังๆก็คือสนุกมากไปหมดเลยตอนนี้
เออ
ใช่ครับก็รอดูกันครับแอล
เออคือแต่ละคู่คือยังไงที่เราเห็น
แอล ก็จะ ก็คือน่าจะแบบแตกต่างกันนะครับ
อลังการหมด
ของกันก็จะเป็นแบบ
อืม
feel สนุกสนุกกับปะปีอะไรอย่างเงี้ยครับรับรองว่ามันแน่
อืม เออ เออแอบไปองไปเห็นคู่ของคนอื่นที่เขา plan กันไหมว่ายังไงของคู่เขา
ๆ มีเห็นบ้างนิดหน่อยครับว่าเพลงเพราะบางทีเดี๋ยวเลือกตรงกันไงเราก็ต้องมาแชร์กันว่าเลือกไปหรือยังอะไรเงี้ยใช่
อืม อืม
แต่เขาสู้เราไม่ได้แน่นอนใช่ไหมคะ
ก็ว่าทุกคน ได้ครับ
เออ
ไม่ก็ว่า
เสียหน่อย
ทุกคนในนี่ถ้าแบบว่าเก่งหมดเลยใช
เอ่อ
แต่ว่าแล้วแต่ไงว่าคนอีกจะไปทางไหนอะไรเงี้ยแต่เราก็น่าจะเน้นสนุกเพราะว่าเราสองคนมันเป็นแบบว่า
อืม
feel สนุกสนุกอะไรเงี้ย
อืมแฟนๆก็รอคอยสำหรับ LOL เพราะว่ามันเป็นการรวมแบบโห
ครับ ใช่ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเออ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เลยเพราะว่าเราก็แบบว่าเออที่จริงมันจะแบบว่าหลายปีแล้ว
ครับ
LOL อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะแบบว่าใกล้แล้วจะให้ทุกคนได้ได้ได้ดูกันนะครับ
ใช่ อืมอ่ะเดี๋ยวก็รอ
แล้ว แล้วนอกจาก LOL ที่ เอ่อจะมีทริปไปญี่ปุ่น
ครับ ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแฟนมี
ใช่ครับก็ได้ถือว่าได้ไปไปเที่ยวกับใครที่แบบว่าไปทริปด้วยกันเราก็จะมีแบบว่าสถานที่ต่างๆที่เราสองคนอยากไปแล้วก็มีร้านที่เหมือนปะปีเขาชอบแล้วก็อยากให้แบบว่าคนที่ไปร่วมทริปกับเราได้ไปเนี่ยแล้วก็ได้ไปช้อปปิ้งเดินเล่นถ่ายรูปอะไรอย่างงี้กันด้วยแล้วก็มีน่าจะมีคอนเสิร์ตด้วยที่นั่นเลยเป็นเหมือน
ใช่ไหมคะ
fan meet ด้วย
กี่วันที่การไป
เออสามคืนสี่วันครับ
สามวัน เออ
น้องกันจะมีแบบว่าสถานที่พิเศษที่จะพาแฟนๆไป
ต้องหา เออไปเที่ยวกันไหมเออไป
เดี๋ยวกันมีพาแฟนๆไปดิสนีย์แลนด์ด้วย
อ๋อ
นี่เราเลือก
ที่เราเลือก
ใช่อันนี้เลือกเองเลือกเองอยากไปครับเออชอบแบบไปอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีก็เลยอยากไปครับ
อ๋อ
กรีซ
เออจะหาเวลาไปเที่ยวอะไรแบบพิเศษส่วนตัวเออไหนๆก็ได้ไปแล้วญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อ๋อกลับมาเดี๋ยวมีงานนะสิเพราะว่าก็เลยไปแค่สามคืนสี่วันนะครับใช่ครับ
จะมีเวลาไหม อ๋อ อืม
ช้อปปิ้งต้องมาละ
ช้อปปิ้งต้องมา
เดี๋ยวดูก่อน
นอกนอกจากมีญี่ปุ่นนี่มี plan จะไปประเทศอื่นเพิ่มไหมคะ
อืม
อะไรนะคะ
อืมถามมีแผนไปประเทศอื่นไหม
เกาบอกได้ปะ
เออจริง
เดี๋ยวมีครับ
มันมีเรื่อยๆ
แล้วมี
มีเรื่อยๆครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวมันจะมีเอ่อประชาประชาสัมพันธ์ให้อีกทีว่าจะมีมี
ใช่ครับ
อืม
ประเทศไหนตอนนี้คือมันตลอดปีเราเรากำลัง
แต่ว่ามีครับ อืม
ในเอเชียไหมพี่กันหรือไป
คุยอยู่หมดเลย
เอเชียไหม
เอเชีย
ยุโรป
จะเอเชียครับเอเชีย
ตอนนี้ยังมีเอเชียอยู่
หรือว่าจะไปยุโรปแล้วเออ อ่ะ
ได้เริ่มจะออกนอกประเทศอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะน้องกันมีแบบอยากไปที่ไหนเป็นพิเศษอีกไหมคะ
เออเป็นไงบ้างพี่กัน
อยากไปเกาหลีครับใช่ไม่ได้ไปนานปกติว่าชอบไปแบบว่าไปเที่ยวหาพี่ๆอะไรที่นู่นอะไรเงี้ยครับก็อยากไปครับถ้ามีโอกาสก็อยากไป
อืม อืมพอมันเริ่มเปิดประเทศแล้วยังไงพี่กันเหมือนเราแบบเอออยากเที่ยวอยาก
อยากเที่ยวครับแต่ว่าช่วงนี้แบบเริ่มเปิดซีรีส์แล้วไงเราก็จะไม่มีเวลาเที่ยวซ้อมคอนอีกอะไรเงี้ยใช่ครับมันก็เลยจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
เออเนาะ อ๋อยังติดอยู่ อืม อ๋อ
อย่างนี้ในส่วนที่ซ้อมคอนนะคะอันนี้คือต้องแบบว่าแบ่งเวลามาจัดเต็มมาเพราะของเราแบบ part สนุก part เต้นอะไรพวกนี้
ใช่ก็ที่จริงซ้อมคอนมันก็มีเป็นแบบช่วงที่เขาจัดไว้ให้ก็จะติดต่อกันหน่อยเพราะมันแบบเดือนหน้าแล้วอ่ะใช่ไหมครับมันก็จะแบบว่าช่วงนี้ก็จะหนักๆหน่อยครับ
แต่ก็ยังแบ่งเวลาอะไรได้ลงตัวเนอะพี่กัน
ลงตัวอยู่ครับพี่กวางแบ่งครับ
เออมีจองมีชนมีอะไรไหมบางทีคิวต้องมาเดี๋ยวต้องแบ่งมาดู
ไม่น่ามีชนครับแต่มีชนได้นะครับเออ
อ๋อ
แบบครึ่งวันเช้าอ่ะครึ่งบ่ายอ่า
เออ ไม่เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาดูร้านด้วยไง
ร้านเหรอเดี๋ยวมีเพื่อนไง
เออ อ๋อ
อ่า
อย่างนี้แฟนๆแฟนๆคาดหวังได้ไหมคะว่ามาจะเจอน้องกันที่นี่บ้างไหมเอ่ย
เขาก็ไว้ใจอยู่แล้ว เออใช่เขาคาด
เจอแน่ครับมาเลยครับมาเลย
การ
ไม่รู้อยู่ไหนบ้างแล้ว
อะไรนะไม่รู้เราวันหนึ่งเราไปหลายที่
ถ้าไม่ถ้าพี่กัน ตัวจริงไม่มีพี่กันก็ต้องมี standee ไว้
อ่า
เออให้
น้องกันร้านนี่คือเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
อ่า
อืมยัง
เอาอุ้ยอุ้ยเอาแล้ว
อุ๊ยคำถามที่ยากไปเนาะ
สิบเอ็ดโมงถึงหกโมงครับ
เออ ใครที่อยากเจอก็อาจจะแบบพี่กันมาเซอร์ไพรส์มาดูบ่อยขึ้นมาดูร้านบ่อยขึ้นแล้ว
ใช่ ใช่ใครแบบว่าใช่ครับ
เออ
ถามในส่วนของที่เอ่อเอ่อแบรนด์เสื้อผ้าเราเนอะอันนี้
อืม
อืม
ยังมีเวลากลับไปแบบว่า
ทำใช่ไหมครับตอนนี้ก็ทำอยู่ครับ
ทำไหมคะ
เจนเต้ก็ยังทำอยู่ที่นี่ก็เอามาขาย เดี๋ยวจะเอามาลงที่นี่ แต่ว่าที่เนี่ยก็จะเป็นแบบว่ามีเยอะมากขึ้น เป็นกางเกง มีหลายอย่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แล้วแบบว่าได้ไปร่วมงานกับพีพีเนาะมีมีแววที่จะมา collab กันไหมแบรนด์เสื้อผ้าเราสอง
นี่กันกำลังจะชวนพีพีให้เอา Color Culture มาขายที่นี่อยู่ด้วย
อ่าชวนมาแล้ว
ใช่ ก็เดี๋ยวน่าจะคุย
อนาคตมีจะ collab ไหมแฟนๆจะได้เตรียมรอเลยเก็บตังค์
ก็แลบด้วยกัน
เดี๋ยวลองคุยกับพีพีก่อน เดี๋ยวเราเจอกันงานหน้า เดี๋ยวจะมาบอกว่ามีโอกาสไหม
อ่
เออ
ได้ครับ
า
โอเคไหมทุกคนโอเคนะโอ
โอเคนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เคขอบคุณพี่กันอรรถพันธ์ครับ
ค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค
ะ
ครับ
รับอ่ะอินเสิร์ต